มาเสริมสร้าง ไอ คิว และ อี คิว เด็กผ่านการกินกอดเล่นเล่าตั้งแต่ก้าวแรกของลูกน้อยกันเถอะ ความสำเร็จของลูกเป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนปรารถนา การสร้างต้นทุนความสำเร็จแก่ลูกเป็นสิ่งสำคัญ เด็กทุกคนควรได้รับกิจกรรมกินกอดเล่นเล่าจากพ่อแม่ผู้ดูแลอย่างสม่ำเสมอนะคะ กินกอดเล่นเล่าคืออะไร กินไม่ได้หมายถึงแค่การกินอาหารเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงการดูแลสุขภาพของเด็กๆในสี่เรื่องหลักๆได้แก่ หนึ่ง อาหาร นอกจากต้องให้เด็กได้รับสารอาหารครบถ้วน ปริมาณที่เหมาะสมแล้ว กลุ่มอาหารที่มีผลต่อการเสริมสร้าง ไอ คิว ที่ควรเน้นในวัยแรกเกิดถึง ห้า ปี คือ นมแม่ในวัยแรกเกิดถึง หก เดือน ข้าวกล้อง ปลา เนื้อสัตว์ ตับ ไข่ ผักสด ผลไม้สด ถั่วเมล็ดแห้ง อาหารที่มีไอโอดีน และอาหารที่รสชาติจืด อ่อนเค็ม และอ่อนหวานในวัยต่อมาค่ะ สอง สุขอนามัย ต้องพาลูกหลานไปรับวัคซีนตามนัดนะคะ และควรป้องกันโรคต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเจ็บป่วยค่ะ สาม การเจริญเติบโต ต้องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง สังเกตพัฒนาการตามสมุดสีชมพู และสังเกตความผิดปกติของลูกเมื่อเทียบกับเด็กวัยเดียวกัน ถ้าพบควรปรึกษาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือคุณครูนะคะ สี่ กิจวัตรประจำวัน ต้องให้เด็กปฏิบัติกิจวัตรประจำวันตามพัฒนาการของแต่ละวัยด้วยตนเองนะคะ เช่น กินข้าว ขับถ่าย อาบน้ำ แต่งตัว เป็นต้น กอด ไม่ได้หมายถึงการกอดเท่านั้น แต่เป็นการสร้างความผูกพันระหว่างลูกกับพ่อแม่หรือผู้เลี้ยงดูค่ะ หนึ่ง บทบาทของพ่อแม่ผู้ดูแล เข้าใจอารมณ์แสดงความรักอย่างชัดเจน เด็กจะได้รับรู้ว่าตัวเองเป็นที่รักและมีคุณค่าค่ะ ให้ลูกทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองตามวัยและส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรง เด็กมีโอกาสที่จะพัฒนาศักยภาพและเกิดความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ อดทนและป้องกันอันตราย เด็กจะได้รู้สึกมั่นคงและปลอดภัย สอง วิธีสร้างความผูกพัน ให้เวลาคุณภาพ สนใจคุยกับลูก แสดงความรัก แสดงความชื่นชมเมื่อทำดี สร้างกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยของลูกหลานนะคะ เล่น เล่นเพื่อส่งเสริมพัฒนาการ การเล่นคืองานของเด็ก ทำให้เด็กรู้จักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รู้จักช่างสังเกต คิดเชื่อมโยงเหตุผล เราสามารถสร้างสัมพันธภาพ ประเมินและส่งเสริมพัฒนาการเด็กได้โดยผ่านการเล่นค่ะ ประโยชน์ของการเล่น ประสานกล้ามเนื้อต่างๆกับประสาทการรับรู้ ฝึกวิธีการแก้ปัญหาและเรียนรู้บทบาทของตัวเอง พัฒนาภาษาและการสื่อสารกับผู้อื่น พัฒนาทักษะการเตรียมความพร้อมด้านคณิตศาสตร์และด้านการอ่าน ออกกำลังกาย ลดความเครียด เกิดความเพลิดเพลินสนุกสนาน และส่งเสริมความอยากรู้อยากเห็น ลักษณะและรูปแบบของการเล่น วัยแรกเกิดถึงหนึ่งปี เล่นเพื่อสร้างความผูกพัน เป็นการเล่นที่เน้นการสัมผัสและการเคลื่อนไหว เพื่อนเล่นคนแรกของเด็กคือแม่และผู้ที่เลี้ยงดู ของเล่นของเด็กคือใบหน้าของพ่อแม่ วัย หนึ่งถึงสาม ปี เล่นเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อ เตรียมความพร้อมด้านคณิตศาสตร์และด้านการอ่าน เป็นการเล่นที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้น เริ่มจากการมองดูคนเล่นก่อน จากนั้นจะเล่นตามลำพัง และเล่นคู่ขนานกับเพื่อนในวัยเดียวกัน เล่นแบบจัดเรียงเป็นแถวต่อเป็นชั้นได้ดี รวมไปถึงการเล่นจำลองจากของเล่นที่เป็นอุปกรณ์สิ่งของและเครื่องใช้ต่างๆ วัย สามถึงห้า ปี เล่นเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อ ภาษา เตรียมความพร้อมด้านคณิตศาสตร์และด้านการอ่าน ชอบการเล่นที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายเร็วๆ ได้ออกแรงมากๆ ชอบอ่านหนังสือ ร้องเพลง เล่านิทาน วาดรูป ระบายสี ทำงานประดิษฐ์ วัย สามถึงห้า ปี เล่นเพื่อพัฒนาสังคม เล่นสมมุติได้ดีเป็นเรื่องเป็นราว ยอมรับการเล่นเป็นกลุ่มหรือเกมที่มีกติกาไม่ซับซ้อนยุ่งยากจนเกินไป เริ่มรู้จักการให้เพื่อนยืมของเล่น หรือไปยืมของเล่นผู้อื่น ชอบเล่นตามที่ตนเองต้องการ ไม่ฟังว่าเพื่อนอยากเล่นเหมือนตนหรือไม่ เจ็ดข้อแนะนำในการเล่นกับลูกหลาน หนึ่ง สร้างโอกาสในการเล่นที่หลากหลาย สอง ให้เด็กรู้สึกว่าเราและเด็กกำลังเล่นด้วยกัน สาม ให้เด็กเล่นสิ่งของที่เขากำลังสนใจอยู่ในขณะนั้น สี่ ให้คำชมหรือรางวัล เมื่อเด็กมีการเล่นที่พัฒนาขึ้น ห้า ฝึกนิสัยการเล่นที่ดีให้เด็กด้วย เช่น เล่นของเล่นทีละอย่าง เก็บของเล่นทุกครั้งหลังการเล่น หก เฝ้าระวังความปลอดภัยขณะที่เด็กเล่น เจ็ด ส่งเสริมการเล่นตามลำดับขั้น เพื่อการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกับผู้อื่น หลักหกข้อในการเลือกของเล่น หนึ่ง เหมาะกับวัยและระดับพัฒนาการของเด็ก สอง มีความปลอดภัย สาม มีประโยชน์รอบด้าน สี่ มีประสิทธิภาพ ห้า มีมาตรฐานรับรอง และ หก ราคาไม่แพงจนเกินไปค่ะ เล่า การใช้หนังสือเพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน ความสำคัญของการเล่านิทาน หนังสือเป็นอาหารสมองและอาหารใจของลูก การอ่านหนังสือให้ลูกฟังจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ของพ่อแม่ลูก และเป็นพื้นฐานของการสร้างจินตนาการในเด็ก หนังสือเป็นเครื่องมือและวิธีการที่สำคัญในการพัฒนาเด็ก เราสามารถอ่านหนังสือให้เด็กฟังตั้งแต่ยังเป็นทารก เป็นการบ่มเพาะนิสัยรักการอ่านให้กับเด็กอีกด้วยนะคะ ประโยชน์ของการเล่า หนึ่ง ส่งเสริมพัฒนาการด้านภาษา ทำให้เด็กคุ้นเคยกับคำและเสียงที่สัมพันธ์กับภาพในนิทาน เป็นการฝึกฝนการพูดรู้จักคำศัพท์การใช้ภาษา อีกทั้งเป็นการสังเกตรายละเอียดของภาพและหาความหมายจากภาพ สอง ส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม สร้างความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวและสังคมรอบด้าน สาม ส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ รู้สึกสนุกสนานและมีความสุข การเลือกหนังสือนิทานตามวัย วัยแรกเกิดถึง สาม เดือน หนังสือที่มีรูปภาพโตๆและชัดเจน มีสีสันหรือสีขาวดำตามแบบภาพเหมือนจริง ควรทำด้วยกระดาษหนาๆ หรือเป็นวัสดุผิวนุ่ม เช่น หนังสือผ้าหรือหนังสือพลาสติก วัย สี่ถึงหก เดือน ควรเป็นหนังสือที่มีรูปภาพสีสดตัดกับสีพื้น ทำด้วยผ้าหรือกระดาษแข็ง เป็นภาพสิ่งของใกล้ตัวเด็ก หรือสิ่งที่เด็กวัยนี้คุ้นเคย วัย เจ็ดถึงสิบสอง เดือน ควรเป็นหนังสือเล่มหนา แต่มีขนาดกระทัดรัด เหมือนแท่งสี่เหลี่ยม ทำด้วยกระดาษหนาๆ ภาพภายในชัดเจน และมีเรื่องราวง่ายๆ เป็นเรื่องใกล้ตัวเด็ก วัย หนึ่งถึงสอง ขวบ หนังสือควรเป็นภาพเหมือนรูปสิ่งของในชีวิตประจำวัน เช่น ผลไม้ สัตว์ ที่มีสีสันสวยงาม ไม่ควรเป็นภาพนามธรรม หรือมีส่วนประกอบที่รกรุงรัง ในเด็กวัยสองขวบ จะเริ่มจดจำเสียงหรือดนตรีต่างๆได้ อาจเลือกหนังสือที่มีเสียงประกอบ วัย สามถึงห้า ขวบ ช่วงวัยนี้เด็กจะมีพัฒนาการทางภาษาที่รวดเร็วมาก หนังสือควรมีภาพและเรื่องที่กลมกลืนกัน ภาพของหนังสือที่ดีควรเล่าเรื่องได้ สามารถเข้าใจโครงเรื่องโดยไม่ต้องอ่านคำบรรยาย ห้า อย่างสำหรับพ่อแม่และผู้ดูแลต้องเป็น หนึ่ง เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ยอมรับและเข้าใจไม่คาดหวังสูง สอง เป็นตัวอย่างที่ดี ฝึกวินัยลูกอย่างสม่ำเสมอ สาม เป็นคนแสวงหาความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงลูกหลานกับผู้อื่นเสมอ สี่ เป็นคนเลี้ยงลูกหลานอย่างมีเหตุผล ไปทางเดียวกันทั้งบ้าน ไม่ใช้อารมณ์ ห้า เป็นคนที่ดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสม่ำเสมอ